ใช่ถ้าแตกสองด้านคือพระอบ
อืมแต่เดียวที่อาจารย์เลย
ไอ้ที่แตกนั่นคือตอนพระอากาศร้อนไง พออากาศร้อนเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาวางกับกระดานก็ไม่แตกข้างบนสัมผัสอากาศก็แตก
เนี่ยคือ
อ้าว เนี่ย ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบพระเนื้อแบบนี้ เนื้อที่มี เม็ดมวลสารเยอะๆ เป็นพระสมเด็จเนื้อเดียว
โอ้นี่จับจริงเนื้อสวย ตัดแบบธรรมชาติจัดเลย
แบบเนี้ยแขวนแล้วสบายใจมั่นใจ
โอ้โห ต้องแบ่งแล้วอาจารย์เต้าต้องอาจารย์โอลูกแกครับขอบคุณครับดูง่ายจริงองค์นี้จี๊ดจี๊ดเลย โอ้โห มวลสารขนาดนี้หนีไม่ออก
ใช่ไหมครับพระแท้นะหยิบมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นถึงความเก่า เอกลักษณ์พิมพ์เป็นช่างสมเด็จโตแล้วองค์ที่เป็นเนื้อเดียว
พิมพ์ใหญ่ด้วยอาจารย์โอ้โหพี่ ทันสมเด็จโตแน่นอนอาจารย์เนื้อนี้ แท้แบเบอร์พิจีวิเศษ
อันนี้เอาแท้สบายใจเข้าใจง่ายไว้ก่อน
โอ้โห
นี่ นะฮะมีโอกาสเป็นสมเด็จโตยุคปลาย
โหเนื้อ
แต่ยังไงก็เถอะแขวนแบบนี้สบายใจอ่ะ นี่ถูกใจไหมครับ
2 นาทีสิครับจัดไป เหนือถึงยุคต้องแบบนี้
นี่ฮะ
พี่สวยจริง เนื้อยุคท่านสมเด็จโต เนื้อเดียวก็วัดเกตเลยครับอาจารย์
เอาละครับ นี่ เวลาแท้หยิบมาคนได้เห็นพระแท้ แม้ไม่เคยเห็นแท้มาก่อนก็จะรู้ว่าแท้เนี่ยเป็นแบบนี้
พระสมเด็จโตแน่นอน
อ้าว เนี่ย
พี่ชลันดอนบอกสมเด็จโต
องค์นี้เหรอ แม่พิมพ์อ่ะคนแกะพิมพ์อ่ะอันนี้คือพิมพ์พระสมเด็จโต สองเนื้อแบบเนี้ยเป็นเนื้อเดียวโหแล้วดูความเก่า แบบนี้แขวนได้สบายใจเลยครับ
พี่ จริง
แล้วมวลสารแบบ จัด
แก่กล้วยครับองค์นี
โหนี่
้
เอา แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วย
พิมพ์ใหญ่ด้วยนะพี่
2 นาที
2 นาทีครับ
นี่ฮะ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว มาแล้วครับเปิดแรก
เข้าใจง่ายดีครับ
20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
เนี่ยพระโซนนี้เข้าใจง่ายเนี่ย นี่ เข้าใจง่ายดีจัง
องค์นี้
เพิ่งได้มาวันนี้เลย
โอ้โหพี่ ดูง่ายจริง บางด้วยเด็ดเลยองค์นี้วันละครั้ง อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับเปิดแรกมาที่ 25,000 บาทแล้วมาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย เนื้อขายองค์ลุงพุทธเลย อยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ เส้นซุ้มใหญ่ นี่ดูเนื้อองค์นี้กัน ต้องบอกว่าองค์นี้นี่ถ้าใครได้เป็นเจ้าของ
มาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ที่บอกว่า
ผมถือว่าคุณโชคดีนะ
แตกรายงานหน้าเดียวเนี่ยแถจะแตกสองด้านเนี่ยเหมือนพระอุ
ใช่ถ้าแตกสองด้านคือพระอบ
แตกหน้าเดียวนี่สบายใจเลย
ไอ้ที่แตกนั่นคือตอนพระอากาศร้อนไง พออากาศร้อนเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาวางกับกระดานก็ไม่แตกข้างบนสัมผัสอากาศก็แตก
เนี่ยคือแทนแน่นอนครับแบบนี้สบายใจได้เลย
ประกันให้ครับแต่องค์นี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะว่าวางใส่จอไปแล้วไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย โอ้องค์นี้
มาที่ 33,000 บาทมาที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายพี่มานะชัยบอกว่าส่องแล้ววางไม่ลงเลยครับ
จริงๆจริงๆ
มีเงินแสนก็หาเนื้อนี้ไม่ได้
โอ้พี่ใครที่อยากได้พระสมเด็จแล้วอันนี้คือเนื้อจัดมากมีทุกอย่างจะเป็นเกสรเศษไม้เศษ
ครบสูตร
โอ้โห อันนี้ครบจริง
ครบสูตรเลยพี่องค์นี้ อยู่ที่
ฮะ
35,000นะครับ
ประเด็นคือผมหยิบมาเล่นทำไมแค่นั้นล่ะ
หัวจะปวดอยู่ที่ 35,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 36,500 บาทมาที่ 36,500 บาทมาที่ 37,600 มาที่ 37,600 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 37,600 บาทมาที่ 38,500 มาที่ 38,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่
โอ้ยองค์นี้
40,000 บาทแล้วมาที่ 40,000 บาท379ไม่ทันอยู่ที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 40,500 บาทราคาสุดท้ายครับมาที่ 40,500 มาที่ 40,500 บาทครับราคาสุดท้ายโอ้โหใส่ราคากันมาเต็มเลยอยู่ที่ 40,500 บาทที่พี่มานะชัยมาที่พี่มานะชัย
ถ้าองค์นี้
40,500 บาทโอ้โห ปิดไปที่พี่มานะชัยนะครับ 40,500 บาทท้วนโอ้โห แตก
องค์นี้
ลายสวยจริงๆองค์นี้เจอยาก
แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่อยู่นะ
ส่องแล้วเนื้อมีเสน่ห์มากโอ้โหจับจริง
ให้เจ้าโอมถ่ายรูปให้หน่อย ก็คงจะเป็นรายการสุดท้ายนะ
เต้าเนื้อนวะนะพี่องค์นี้
อ่ะผมเชื่อว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่ ประทับใจของค่ำคืนนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นรายการที่ประทับใจมากๆของค่ำคืนนี้ นะ
เนื้อแบบนี้มีกงไหมครับ <laughs> ครับพี่หมดแล้วหมดแล้วสมเด็จหมดแล้วพี่วันนี้โอ้โห
แล้ววันนี้ไม่ได้มีแค่ปลดหนี้นะมีเต่ารุ่นแรกที่ ลูกค้าเอาองค์สวย
อ๋อ
ลูกค้ารับองค์สวย
เอาองค์ช่วยไป
เอาองค์สวย แล้วเอาองค์นี้เปลี่ยนเทิร์นมา
โอ้โห
ให้หัก20ไม่หักด้วย
สวย
นี่ ลูกค้าให้หัก20ผมไม่หักด้วย นี่นะฮะลูกค้ารับองค์สวยไป ติดต่อมาหลังไมค์นะครับ
ปลดหนี้องค์นี้ไม่ต่ำกว่า60,000แน่นอนเนื้อนวะด้วยหายาก
วันนี้มีนวะกับรุ่นแรกคู่กัน นี่ฮะเต่าปลดหนี้เป็นเต่าที่นะ มีความนิยมด้วยพุทธคุณ ใครที่ใช้แล้วสามารถหลุดหนี้หลุดสินได้จริง นะ คุณเจอเต่าปลดหนี้เนื้อเงินกับปลดหนี้นวะอะไรเยอะกว่ากัน
เต่าส่วนใหญ่จะราคาลงแต่รุ่นที่ไม่ลงก็คือรุ่นหลักๆของหลวงปู่เท่านั้นครับ
ใช่นะนี่ ต้องบอกว่า อย่างเงี้ยแล้วเนื้อนวะนะไม่ค่อยเจอสวย
เห็นน้อยกว่าเนื้อเงินอีก
น้อยกว่าเงิน
ใช่ใช่
น้อยกว่าเงิน
เห็นน้อยกว่าเนื้อเงินอีก
เพราะเลยไหมเพราะว่าคนที่ใช้เต่านวะเห็นผลนะเขาไม่ขาย
ใช่
โกเจี๊ยบนะคนหนึ่งสมัยก่อนตอนที่เป็นคนขับ รับทวงแนนน่ะให้กับ บริษัท แขวนเต่านวะแขวนตั้งแต่ไม่มีอะไรจนทุกวันนี้ร่ำรวยก็คือองค์แรกที่แขวนก็คือเต่านวะปูหลิว ปลดหนี้
เต่านวะผสมทองคำคนแขวนเขาคิดเป็นครับ
แล้วองค์นี้สวย
โอ้โห
คือผมแทบจะไม่ค่อยมีปลดหนี้นวะมาใช้ในรายการเลย
จริงพี่
แล้วปลดหนี้นวะให้ในวงการเนี้ยก็ไม่ค่อยมีเปลี่ยนมือด้วย
ไม่มี หมดไปนานแล้วด้วย
นะแล้วอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ตัดคลิปวันนี้ไปลงนะ พระหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ที่นวะกับเงินสร้างเท่ากันนวะจะแพงกว่า ปกจ้อยปู่ทิมนวะแพงกว่าเงิน
แพงกว่า
เหรียญหลวงพ่อเงินปี18รุ่นสุดท้ายนวะแพงกว่าเงิน
ใช่
และเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง หลายหลายคนอาจจะไม่รู้ทำไมคนไม่ค่อยขายนวะเพราะจริงๆแล้วนวะ นะ สร้างเท่ากับเงิน
เงินผมเช่าปีที่แล้ว150,000ครับอาจารย์
นี่
เต่าปูหลิวใครมีไว้สังเกต ในบ้านได้จะบ้านจะมีการทำมาหากินไม่อดไม่ยาก
อันนี้เขาเรียกว่าทรงเสียแขวนทรงซ้อแขวนออกนอกเสื้อ ถ้าเป็นเต่าใหญ่เนี่ย
ของต้องมี
แล้วยังไงก็แล้วแต่ถ้าแขวนเต่าใหญ่นอกเสื้อต้องทองเส้นหนึ่งอย่างต่ำอ่ะ2 บาท
ไม่งั้นเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่นี่ แล้วทั้งหมดทั้งมวลอ่ะในสายหลวงปู่หลิวอย่างผมเองเนี่ยให้การ ยอมรับว่าปลดนี้นะว่าหายาก
ผมมองว่าเป็นของที่หายากกว่าเนื้อเงินอีก
หายากกว่าเงิน
ใช่องค์เป็นแสน
คือพุทธคุณเท่ากันแบงค์
อืม
แต่เอาเรื่องจริงไหม
อืม
เงินน่ะสร้างเกิน 2,536 องค์
เอาเหรอพี่โอ้เพิ่งรู้นะผมว่าทำไมจังหวะหายากแท้
นวะสร้าง 2,536 องค์
อืมอืม
แต่ เงินน่ะก่อนจะเสกอ่ะ
อืม
มีการสั่งเพิ่มพร้อมทองคำ
อ๋อโอ้โห
เห็นป่ะ เงินเลยมีหลังแตกไง แต่นวะหลังไม่แตก
ใช่ เออโอ้โหว่าแล้ว เดินมาเจอนวะเนี่ยเจอน้อยมาก
นวะเจอแล้วเงิน
เคยได้ครั้งได้องค์เดียว
นวะสร้าง 2,536 องค์
อืม
แต่เงินเนี่ย พอเวลาทีหลังอ่ะมีคนอยากได้
อืม
ทองคำ
อืม
เห็นป่ะทองคำมีหลังเรียบกับหลังแตก
อื
หลังแตกคือสั่งเพิ่ม
ม อืม
ก่อนจะเสก
อืม
มีความต้องการเพิ่ม
อืม
เงินก็เช่นกัน
โอ้โห
ดังนั้นสาเหตุที่เราไม่ค่อยเห็นเต่านวะเห็นไหมนวะหลังไม่แตกเห็นป่ะ
อืม นวะผมเคยซื้อมา70,000กว่าครับแต่ตอนนี้สวยกว่า
เรื่องราคาแน่นอนครับ พระที่ สถิติไม่ลดราคา
อืม
อันนั้นน่ะคือคุณจะทำแล้วแต่ผมอยากให้คุณค่ายก่อนกับสถิติ
อืม
เห็นไหม อย่างปุหลิวรุ่นแรกลงไหมไม่ลง
ไม่ลง
ปลดนี้ลงไหม
ไม่ลง
ไม่ลงลอลิงลงไหมไม่ลง
ไม่ลง
มังกรลงไหมไม่ลง
เออ
ตะรวยไม่หยุดลงไหมไม่ลงเพราะนั้นคือรุ่นที่นะเขานิยมกัน
ไม่ลงใช่ อืม
นะครับ แล้วก็ยังใช้พุทธคุณยังมั่นใจพุทธคุณได้จริง ป้านี่ กี่ปีแล้วนะที่ผมไม่มีเต่าน้อยแล้วอันนี้จมูกสวย
ทำไม เป็นชื่อรุ่นครับปลดหนี้ครับพี่
ใช่ก็เขียนอยู่แล้วหรือว่าปลดหนี้
อ่า
ก็คือใครที่เป็นหนี้เป็นสินใช้แล้วปลดหนี้ได้จริง
เปิดแรกมาเวลาเดินครับปิดเตานวะ ประมูลนะพี่นะรายการนี้2 นาทีเต่าปลดหนี้องค์เป็นแสนมานานแล้วเนื้อนวะ
คือต้องบอกว่าถ้าคลิปเนี้ย ลงออกไป ใครที่ มีเต่าปลดหนี้นวะ ให้คุณจงปลื้มใจ จงภูมิใจนะ เพราะถ้าย้อนกลับไปมองจริงๆอ่ะบางทีอ่ะคนไม่รู้คิดว่าเหมือนหลวงพ่ออื่นๆเงินสร้าง 2,000 นวะสร้าง 5,000 อย่างเงี้ย
ใช่
อะไรที่สร้างเยอะก็จะถูกกว่าเงินแต่สำหรับหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่นะที่เงินกับนวะสร้าง เท่ากันนวะแพงกว่าเพราะนวะต้องใส่ทองคำ
มาแล้วครับเปิดแรก 38,000 บาทเวลาเดินแล้ว อาจารย์รู้จริงนะวะมีน้อยกว่าเงิน
ผมจะไม่รู้ได้ยังไงก็ผมศิษย์อาจารย์โอลูกแก
โอ้โห โอ้โห มาที่ 38,000 บาทครับเปิดแรกครับมาที่ 40,000 บาทแล้ว มาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงเหมือนปลดหนี้ปูโต๊ะจึงโด่งดัง
โอ้โหเพื่อนๆ
จมูกโด่งมีน้อยมาก
ใช่เต่าบุหรี่ส่วนมากจะมีปัญหาที่จมูกเพราะเป็นส่วนที่สูงที่สุดอย่างวางเนี้ยจมูกสังกระจายสูงสุดส่วนมากปั๊มออกมาแค่ปั๊มออกมาแล้วก็โยนใส่ลังอ่ะก็เป็นรอยละ
ใช่โอ้โห อยู่ที่ 46,500 บาท
เดี๋ยว
ราคาสุดท้าย
แล้วผมไม่ได้เขียนราคาใส่มืออีกแล้วองค์นี้ผิวเดิม
โอ้โห อยู่ที่
โอ้โหนี่
46,500 บาทนะครับราคาสุดท้าย
องค์นี้ผิวเดิม เหลือเวลา20กว่าวินาทีตายแล้ว เขียนราคาใส่มือทันไหมเนี่ย
ใครมีทุนเก็บได้เลยครับอยู่ที่ 46,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 47,000 บาท
ใครจะลงทุนนะองค์เนี้ยผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือ คุณปิดได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าเงินกับนวะหลังจากที่ผมบอกวันนี้ไปอ่ะเงินกับนวะควรราคาเท่ากัน
มาที่ 47,000 บาทแล้วองค์นี้แก้ทองด้วยสวยมาก
แล้วเมื่อก่อนน่ะก็ใกล้กันนะเมื่อก่อนเนี่ยนะนวะ 8,000 เงิน 10,000
ถูกกว่าครึ่งหนึ่งพี่วิบูลย์สินทุนา
โอ้ย
ถ้าไม่เกิน 60,000 ราคารุดจำนำครับมาที่ 47,000 บาทมาที่ 47,400 บาทมาที่
โอ้ย
47,500 บาทครับราคาสุดท้าย
ใครที่เป็นนักสะสมนะ พระใช้พุทธคุณได้จริงอยู่แล้วนึกก็บอกนี่แต่สำคัญคืออันนี้รุ่นยอดนิยม
อยู่ โอ้มาที่ 47,000 มาที่ 48,000 บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่แทนไทยมาที่พี่แทนไทย 48,000 บาทแล้ว
อันนี้รุ่นนิยมครับ
ว่าจะปวดราคาดีอยู่ที่
ปวดแน่
48,000 บาทครับราคาสุดท้าย ปิด ไปแล้ว ปิดไปที่พี่แทนไทยนะครับ 48,000 บาทถ้วน
โอ้พี่แทนไทยได้องค์นี้ไปนี่ นะฮะ
พี่รอแต่ออกอาวุธหนักพิชรันทร
ใช่ครับก็คือว่านักสะสมอะที่ มีทุนทรัพย์เหมือนกับซื้อที่ เหมือนกับซื้อที่เหมือนกับซื้อทองคำ นะเขาก็คัด
ใช่
เขาก็คัด
จับจริง
โหนี่อันนี้สวยผิวเดิม
สวยออกเขียวๆสวย
นี่ อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้เรียกว่ารุ่นแรก ซึ่งอยากจะบอกว่า ไม่ว่าจะเอารุ่นอะไรมาก็แล้วแต่
รุ่นแรก
ก็ต้องยอมคำว่าศักดิ์ศรีรุ่นแรก
สวยสวย200,000ครับรุ่นแรก
200,000นะต้องแดงด้วยนะสวยยังไม่พอ
ใช่
แต่ถ้า
แบบนี้3 เดือนใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้เข้าใจง่าย1 เดือย2 เดือย3 เดือยนี่
โอ้โห
คนเรารุ่นแรก
3 เดือนนิยมสุดแล้ว
นะฮะไม่ต้องไปเสีย100,000แต่ผมอยากจะบอกว่าสภาพแบบเนี้ย คนที่อยากจะได้แขวนรุ่นแรก เหมาะกับกำลังทรัพย์
ไม่ถือว่าขี้รี่นะโน้ตยังน่ารักเลยนะ
ไม่เอาองค์นี้สวยเลยองค์นี้น่ารัก
น่ารักใช้ได้เลยนะครับ
องค์นี้ยันติดชัดครบอย่างนี้ สภาพเขาเรียกว่าแขวนออกนอกเสื้อได้ไม่อายใคร
กำลังน่ารักกำลังน่ารักกำลังน่ารักเลยนะ
50,000มีแน่รุ่นแรกสวยหลักแสนแต่สภาพน่ารัก เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
เก็บให้สุดหยุดที่รุ่นแรกครับ
โอ้โห
แน่นอนครับจะแขวนรุ่นไหนมาก็แล้วแต่ นะ ก็ศักดิ์ศรีรุ่นแรก นี่
มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้วเต้าหลวงพ่อหลิวรุ่นแรกหายากเคยใช้ประสบการณ์ดีมากครับในเรื่องการทำมาหากิน
ถ้าไม่ดีเนี่ย รุ่นนวะไม่เป็นล้านครับ อ้าว
อยู่ที่ 20,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
โอ้แล้วนี่ถือว่าเต่าปูหลิวจริงๆอ่ะปั๊มออกมาเนี่ย ก็เม็ดพระศกก็ประมาณเนี้ย องค์จมูกโด่งๆเม็ดพระศกเป็นเม็ดเลยทะลุแสนไง้
โอ ผมว่าสวยเลยนะองค์นี้ คลาสสิกมากพี่องค์นี้
เนี่ย นี่
แขวนเต้าเด่นทางด้านเมตตาชีวิตมีแต่เดินหน้าไม่มีถอยหลังครับ
ก็นี่แหละครับ ไปถามหลวงพ่อจุนว่า สร้างอะไรดีพระจุนบอกว่าท่านถนัดอะไรสำเร็จอะไรมาก็ให้สร้างสิ่งนั้น นี่ปู่หลิวก็เลยสร้างเป็นเต่าแล้วข้างบนเป็นสังกระจาย นะครับแล้วเต่าของท่านเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยร้านสยามแก๊สลูกแกกรมหมูห้วยกระบอกใครที่แขวนเต่ารุ่นแรกอะ เอาว่า นะ ไม่มีบ้านไม่มีใครแขวนเต่าแล้วจนอ่ะ ไม่มีใครแขวนเต่าปูหลิวในคอแล้วจนต้องบอกอย่างนี้ก่อน นี่เขาจึงให้เขาเรียกนะให้ ให้คุณค่าโดยการแขวนออกนอกเสื้อ
ใช่
เต่าหลวงปู่หลิวเนี่ยถ้าใครมีมักจะแขวนออกนอกเสื้อ
มาที่25,000 บาทมาที่27,000 บาทมาที่28,000 บาทครับราคาสุดท้าย
อะไรนะนี่มัน
แบบนี้ก็หลักแสนนะอาจารย์มาที่30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ราคาปลดหนี้
โอ้โห
ไม่ใช่ราคารุ่นแรก
อ
นี่
ยู่ที่38,000 บาทนะครับราคาเอ้ยมาที่30,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เอาว่าให้แขวนปลดหนี้เงินมา ศักดิ์ศรี
โอ้สู้เต่า
ก็ยังไม่ข้ามรุ่นแรก
ใช่
ถ้าใครเทียบลำดับแบบนี้เป็นนะ
มาที่30,000
เท่าไหร่นะ
บาทครับราคาสุดท้ายที่พี่จีวิเศษบอก 3 เดือนแพงสุดแพงสุดอยู่ที่พี่จีวิเศษนะครับ30,000
โอ้โห
บาทราคาสุดท้าย มาที่จีวิเศษครับ
ฮะ ปวดหัวอีกซีกหนึ่ง
องค์นี้60,000ก็เช่าได้ครับ3 เดือนนิยม อยู่ที่ 30,000 บาทครับที่พี่จีวิเศษครับราคาสุดท้าย
นี่รุ่นแรกนะเพื่อนๆ
มาที่30,000 บาทที่พี่จีวิเศษครับราคาสุดท้ายครับ
นี่รุ่นแรก
โอ้โห
แบงค์
อวดอยู่ที่30,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โหยถ้ารุ่นแรกราคานี้
โอ้โหพี่
ปวดจี๊ด
ปิดไปที่พี่โค้ชครับ31,000 บาทถ้วน
ยังมี
โอ้ยิง
ยิง
วินาทีสุดท้ายจริงๆพี่ โอ้
เต่ารุ่นแรกนะ ตั้งสติกันนิดนึงนะ พี่ๆจ๋า พี่ๆตั้งสติกันนิดนึง ตั้งสติกันให้น้องหน่อย แล้วคุณค่าของเต่าอ่ะเต่าปุหลิวเนี่ย ในความนิยมเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
พี่คอร์สบอกว่าโอเคโอเคโอเค
ครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ราคานี้ไปต่อได้อีกรุ่นแรกราคาเท่าปดนี้เนื้อทองแดงเลยครับพี่ดูซิดโอ้โห
เพราะเอกลักษณ์เป็นวัตถุมงคลรูปเต่า
ใช่
เอกลักษณ์เนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เป็นรูปเต่าถ้าอย่างพระ หลวงพ่ออื่นก็เป็นเสมาเป็นเหรียญกลม
ใช่ ประสบการณ์เยอะ โอ้เต่า พูดเราทั้งวันก็ไม่จบหรอกพี่รุ่นแรกนี่สุด
ข้างหลังลงยันเนี่ย นี่นาสังสิโมสังสิโมนาสิโมนาสังโมนาสังสิ เนี่ย นี่แถวกลางลงนะโมพุทธายะ นะฮะ โอ้ต้องบอกว่าองค์นี้ถือว่า30,000ศักดิ์ศรีรุ่นแรกแล้วสภาพสวยสวยเลยดีเลย